ครับสวัสดีครับ ตอนเช้ามารดน้ำทุเรียนหลังบ้านนะครับ อ่าผมปลูกไว้ สามสิบสองต้นนะครับ นี่ครับหลังบ้านผมนะครับ ทุเรียนอายุหนึ่งปีครบหนึ่งปีพอดีนะครับเนี่ยผมปลูกได้หนึ่งปีครับ แต่ ทางนี้ผมปลูกทุเรียนคู่นะครับ ต้นทุเรียนคู่ผมห่างกันประมาณสองเมตร นี่ครับผมทุเรียนหนึ่งปีครับ ทุเรียนคู่นะครับผม แต่ เข้าหน้าแล้งแล้วครับ แต่ผมไม่ทำให้มัน เตียนโล่งนะครับเพราะว่าต้องอาศัย พืชพี่เลี้ยงมะละกอปลูกมะละกอปลูกต้นกล้วยนะครับ เพราะหน้าแล้งนี้นครพนมนี่ร้อนร้อนแรงมาก ต้องอาศัยพืชพี่เลี้ยงครับผม ปลูกมะละกอไว้กินได้ด้วยนะครับนี่มะละกอ มะละกอก็หนึ่งปีครับปลูกมะละกอปลูกพุทราปลูกขนุน ปลูกกล้วยครับ นี่ครับผม สำหรับทุเรียนหนึ่งปีนะครับผม ครับสวัสดีครับ อายุวัณโณสุขังพลังนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับผม